ซูฉินคิดอยู่ในใจอย่างไม่ร้อนรน ไม่ว่าจะเป็นนักพรตจางหรือราชครูแห่งอาณาจักรเมืองหยวน ทั้งคู่ต่างก็เป็นยอดปรมาจารย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุทธภพ ปกติแล้วระดับชั้นที่หนึ่งทั่วๆไป เมื่ออยู่ต่อหน้าสองคนนี้จะไม่กล้าทำตัวกร่างเลย ซูฉินแอบสงสัยอยู่เล็กน้อยว่าตอนนี้ทั้งนักพรตจางและราชครูแห่งเหมิ่งหยวนนั้นอยู่ในระดับใด ตราบใดที่อย่างหนึ่งอย่างใดในพลังศักดิ์สิทธิ์ร่างกาย และกำลังภายในได้รับการแปรสภาพก็สามารถกล่าวได้ว่าเป็นยอดยุทธในระดับจุดสูงสุดของระดับชั้นที่หนึ่ง การแปรสภาพครั้งที่สอง ซึ่งจะเป็นการสำเร็จการแปรสภาพทั้งสามรูปแบบก็ยังคงได้ชื่อว่าเป็นจุดสูงสุดของระดับชั้นที่หนึ่งอยู่ดี แม้ว่าตัวซูชินจะได้แปรสภาพทั้งพลังศักดิ์สิทธิ์และกายเนื้อเรียบร้อยแล้วในปัจจุบัน แต่ด้วยความยอดเยี่ยมของกายเนื้อเพียงอย่างเดียวของเขาก็สามารถเผชิญหน้ากับยอดยุทธที่แปรสภาพมาแล้วสามอย่างได้โดยไม่เกรงกลัว แต่แน่นอน แม้ความแข็งแกร่งของซูชินในตอนนี้จะอยู่ในจุดสูงสุดของยุทธภพแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ได้พึงพอใจกับมันแม้แต่น้อย ในมุมของซูชิน ถ้าต้องการจะอยู่ยงคงกระพันไร้พ่ายในใต้หล้า ระดับชั้นที่หนึ่งนั้นยังห่างไกลจากคำว่าพอ อย่างน้อยก็ต้องเป็นระดับอรหันต์ถึงจะพอรู้สึกว่าถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดเอาไว้ ซูชินยังรู้สึกถึงขนาดว่าระดับอรหันต์นั้นก็ยังไม่ไร้เทียมทานพอ เก้าร้อย ปีก่อน ถ้าการเป็นระดับอรหันต์มันดีจริงดังว่า แล้วถัวอา อรหันต์รูปสุดท้ายของวัดเส้าหลินทำไมจึงมรณภาพไป เขาไม่แม้แต่จะสังหารมารพุทธลงได้ ทำได้เพียงสะกดไว้ด้วยฝ่ามือยูไล หลังจากนั้นก็มรณภาพไปอย่างรวดเร็วด้วยอาการบาดเจ็บ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าซูชินไปอยู่ในยุคนั้นแล้วมีมารพุทธอีกคนกำเนิดขึ้น วันถัดมา ซูชินมาที่ลานโพเพื่อกวาดลาน ระบบลงชื่อเข้าใช้ ซูชินกล่าวกับตัวเองเงียบๆในใจ ขอแสดงความยินดีโหดลงชื่อเข้าใช้สำเร็จ ได้รับโอสถโอสถชะลอโฉม เสียงจักรกลดังขึ้นในหูของซูชิน โอสถชะลอโฉม ซูชินผงะไปชั่วขณะหนึ่ง เขาไม่ได้คาดหวังว่าครั้งนี้เขาจะลงชื่อเข้าใช้แล้วได้รับโอสถชะลอโฉม ในความจริง สำหรับซูชินแล้วโอสถชะลอโฉม ไม่มีผลใดๆ มันมีคุณค่าน้อยกว่าโอสถเสริมศักยภาพขนาดเล็กเสียอีก อย่างน้อยโอสถพวกนั้นก็ยังเอามาเคี้ยวเล่นเป็นขนมได้ แต่แน่นอนว่าในสายตาของผู้หญิงบางคน โอสถชะลอโฉมสามารถช่วยให้พวกเธอคงความยาวเอาไว้ได้ตลอดไป ซึ่งมันไม่ต่างไปจากยาอายุวัฒนะเลย ลืมมันไปเสีย เก็บมันเอาไว้ก่อนแล้วกัน บางทีอาจจะมีโอกาสได้ใช้มันในอนาคต ซูชินโยนโอสถชะลอโฉมกลับเข้าไปในคลังของระบบ หลังจากลงชื่อเข้าใช้สำเร็จ ซูชินก็มองขึ้นไปที่อาคารของลานโพ ฮุ่ยเหวินปิดด่านฝึกตนมาเป็นปีแล้ว ทำไมยังไม่เสร็จสิ้นอีกเล่าหรือจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกัน ซูชินงุนงง เขาจำได้ว่าเมื่อยามที่เขาก้าวจากระดับชั้นที่สองขึ้นมาเป็นระดับชั้นที่หนึ่ง เขาไม่พบกับความยากลำบากใดๆเลย มันเป็นเรื่องง่ายดายและเป็นธรรมชาติอย่างที่สุด นอกจากนี้เจ้าอาวาสฮุ่ยเหวินก็ได้ต่อเติมพื้นที่ในลานโพสำหรับใช้ในการเก็บตัวครั้งนี้ เพื่อเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการตัดผ่านโดยการใช้โอสถจำนวนมหาศาลที่ปรุงขึ้นจากลานโพ ถ้าว่าตามเหตุและผล มันไม่น่าจะมีปัญหาใด ลองดูหน่อยสิ ซูชินใช้ดวงตาแห่งสัจจะมองลึกเข้าไปในส่วนลึกของอาคารลานโพ ด้วยดวงตาแห่งสัจจะในขอบเขตการมองเห็นของซูชินพบรัศมีของบุคคลนับสิบอยู่ในส่วนลึกด้านในอาคารลานโพ ซูชินจับจ้องไปที่อายพลังของเจ้าอาวาสฮุ่ยเหวินได้อย่างรวดเร็ว หลังจากเข้าร่วมวัดเส้าหลินมาเป็นเวลานานกว่าสิบปี แม้ซูชินจะไม่ได้ติดต่อกับเจ้าอาวาสฮุ่ยเหวินมากนัก แต่ก็สามารถจับกลิ่นอายได้อย่างง่ายดาย อะไรกัน มันอ่อนแอถึงขนาดนี้ได้เยี่ยงไร หรือนี่คืออาการธาตุไฟเข้าแทรก ซูชินขมวดคิ้วและพึมพำเสียงเบา ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ